โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยหลักทฤษฎีใหม่ และด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน นอกจากนั้นยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ฟื้นฟูและพัฒนาท้องถิ่นของตนเองอีกด้วย สำหรับการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดล จะคำนึงถึงภูมิสังคมและการเริ่มที่ใจเป็นสำคัญ
ถ้าอยากเรียนรู้เรื่องทฤษฎีใหม่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะถามก่อนว่ามีใจรักไหม เพราะสิ่งที่เริ่มทุกอย่างคือเริ่มจากใจ เพราะฉะนั้นศาสตร์ของพระองค์ท่านคือ เริ่มเป็นเขาเรียกบันไดก้าวขั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ พออยู่พอมีพอกินพอร่มเย็นบุญทาน ต่อไปจนถึงเครือข่ายสุดท้าย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้รวย แต่ทำให้เราอยู่ได้ โดยที่เราไม่มี ความขัดสนนะครับ เราสามารถที่จะต่อยอดสิ่งเหล่านี้ เหมือนถ้าเราจะปลูกในหลวงบอกว่าเราจะปลูกผัก ปลูกอย่างละต้นสองต้นก็พอ เมื่อเกิดเป็นลูกเป็นผล เรากินไม่หมด เมื่อกินไม่หมดเราสามารถนำสิ่งเหล่านั้น ไปขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นศาสตร์พระองค์ท่านไม่เน้นให้ขาย แต่เน้นให้ทำมาหากินมากกว่าครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงพระองค์ท่าน นะครับ ให้เขามองความขัดสน เป็นประโยชน์นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจาก สิ่งที่เรามีรอบตัวนะครับ ในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย เหมือนเราจะปลูกพืชสักอย่างหนึ่งให้ปลูกพืชท้องถิ่น หรือถ้าเรามาที่นี่เนี่ยอันดับแรกเลย เริ่มจากใจที่รัก เมื่อเรามีใจที่รัก เราสามารถที่จะก้าวเดินได้ แต่ถ้าทำเพราะว่าคนอื่นทำ มันจะเดินทางต่อไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาที่นี่สิ่งแรกเราจะให้เขาซึมซับกับศาสตร์ของพระองค์ท่าน ซึมซับกับธรรมชาติ ให้เขาดูท้องนาพืชผัก สิ่งเหล่านี้และก็ให้ลงมือทำนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สามารถตัดสินเขาได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบคือการลงมือทำเมื่อเขาลงมือทำปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยความเป็นตัวเองของเขาจะเกิดขึ้น ว่าสิ่งเหล่านี้ใช่ตัวตนของเขาไหมในการที่ต้องมาขุดดินในการที่ต้องมาปลูกพืชปลูกผักรดน้ำพรวนดินอย่างนี้นะมันจะทำให้เขารู้ตัวเขาเองนะครับว่าเขาชอบหรือไม่ชอบครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสาน รักษา ต่อยอด และขับเคลื่อนแนวพระราชดำริ ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์
สำหรับพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับทุกวันของพระองค์ท่านนะครับมีแต่หยาดเหงื่อ แต่สิ่งเหล่านั้นที่พระองค์ท่านทำคือทำเพื่อลูกๆคือคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้ซึมซับได้เห็นพระจริยวัตรได้เห็นผลงานได้เห็นทรงการกระทำต่างๆของพระองค์ท่านทำให้เราเกิดศรัทธาทำให้เราเกิดมีแรงบันดาลใจ จนทำให้เราอยากทำเอาพระองค์ท่านมาเป็นแบบนะครับ ทำให้ยิ่งได้มาเห็นเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน ยิ่งทำให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เรา พออยู่พอกินพอร่มเย็นได้จริงทำให้เราสามารถชำระหนี้สินสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวสามารถให้เรายืนอยู่ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงสิ่งภายนอกเพราะว่าพระองค์ท่าน ให้พวกเราให้ด้วยใจไม่เคยร้องขอที่จะสิ่งตอบแทนนะครับสิ่งเหล่านี้เลยทำให้คนเรานะยิ่งเป็นพวกผมเนี่ยทั้งแผ่นดินมองพระองค์ท่านเทิดทูนพระองค์ท่าน เป็นเหมือนดังเทพยดาที่อยู่ข้างบนนะครับส่วนองค์ในหลวงรัชกาลที่10ตั้งแต่พระองค์ท่านทรงครองราชย์มาสิ่งต่างๆที่พระองค์สืบสานรักษาและต่อยอดจากองค์ความรู้ขององค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับสิ่งเหล่านั้นเป็นการกระทำที่ไม่เคยหวังผลตอบแทนนะครับส่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นความสุขที่เป็นสิ่งดีๆมาให้กับประชาชนทั้งแผ่นดินนะครับ ผมเลยเกิดศรัทธาทั้งองค์พ่อหลวงรัชกาลที่9และพ่อหลวงรัชกาลที่10ครับ